ลืมภาพจำ Royal enfield ยุคเก่าได้เลยครับ อันนี้คือ Royal enfield ยุคใหม่แห่งศักราชใหม่ครับ
นุ่มนวล
มันทำให้เราชัวร์ครับ
ทำความเร็วได้ดีเลยครับ บิดตามมือครับ เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ WIBAK KRRM ครับ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ Royal enfield สาขาวัชรพลครับ วันนี้เราจะมา test รถที่เป็นกระแสณตอนนี้ นั่นก็คือเจ้า Royal enfield Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ ตัวใหม่ครับ เราจะไปสัมผัส feeling การขับขี่ของเจ้าแพะภูเขาว่า All New เนี่ย มันจะดีสักแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับวู้ตามมาครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่อะไรครับผม
ผมซันนะครับจาก Royal Enfield วัชรพลนะครับผม
ครับผมอ่าเจ้า
นะฮะ
Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ ตัวเนี้ย
ครับ
ข้อดีของเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างพี่
เริ่มต้นเลยนะครับ เป็นตัวแรกของ
ครับผม
Royal Enfield ที่เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ แล้วมาพร้อมกับตัวหม้อน้ำนะครับเป็นคันแรกของ Royal Enfield ที่มีหม้อน้ำนะครับ
อืม
แต่รู้สึกไม่ร้อนนะครับ เพราะว่ามันปรับเข้าเครื่องทำให้ปัญหาในความร้อนของตัวเก่ามันหายไปนะครับ
อืม
และเพิ่มเติมในส่วนของโช้คหน้านะครับ เป็นโช้คหัวกลับนะครับ ตัวเดิมเป็นโช้คเทเล นะครับตัวนี้ก็มาของโชวานะครับ
อืม
แล้วก็โช้คหลัง
ครับผม
วางนอนมาเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งนะครับผมวางนอนมามันก็จะซับแรงกระแทกได้ดีกว่า
หน้าหลัง adjust ได้ไหมพี่
ข้างหลังจัดได้ครับแต่หน้าไม่ได้นะครับหน้าตายตัวนะครับผมในส่วนของอันนี้
อ๋อ อ๋อครับผม
รวมถึง gadget ที่สำคัญคือจอแสดงผล Navigator เป็นของ based on Google Map
อืม
นะครับเป็นรถคันแรกที่ขึ้น based on Google Map นะครับ เพราะว่าค่ายอื่นๆ จะใช้ based on Navigator ของตัวเอง
อ๋อครับ
นะครับ แต่อันนี้ใช้ based on Google Map เลยนะครับผม
ก็คือเราเล่นมือถืออยู่เนี่ย เรา search อะไรปุ๊บก็
ใช่ครับถูกต้อง
โยนเข้านี้ได้เลย อ๋อครับ
นะครับแต่โดยเชื่อมต่อผ่านแอป Royal Enfield
อ๋อครับผม
นะครับในส่วนของอันนี้นะครับรวมถึงเปิดเพลงนะครับ
ครับ
รับสายโทรออกนะครับ ถ้าเรามีบลูทูธต่อหมวกง่าย
ก็คือเราไม่ต้องยกมือออกจากประกับ
ใช่ถูกเขาใช้สวิตช์ตัวข้างล่าง
อ๋อ
ในการดันเลื่อนนะครับ
ก็เหมือนเราได้
ได้
CarPlay มาเลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับ แต่ว่าข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราเปิด Google Map แล้วเนี่ย เราจะปิดโทรศัพท์ไม่ได้
ล็อกหน้าจอเลยไหมพี่
ล็อกหน้าจอไม่ได้นะครับเพราะว่าฐานของ
อ่า
Google Map เองมันไม่ให้ล็อกหน้าจอ มันแม้ Google Map มันไม่มีเสียตังค์เหมือน
อ๋อ
YouTube Music YouTube Premium อ่า
อ๋อครับ
นะครับ อันนี้เป็นข้อเสียของมันนิดนึง แต่ผมมองว่าอนาคตอาจจะพัฒนาเป็นเรื่องอยู่ที่แอป
อนาคตเขาอาจจะพัฒนา
ในส่วนของตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับตัวนี้
ครับผม
นะครับผม
อ่า โปรโมชั่นมีอะไรมั่งครับพี่
ตอนนี้สำหรับรถคันนี้นะครับ ยังไม่ได้เข้าร่วมโปรโมชั่นอะไร แต่ว่าของแถมในส่วนของ warranty สามปีนะครับ roadside service สามปีนะครับ และในส่วนของตัวของแถมอื่นๆ พวกหมวกกันน็อกนะฮะส่วนรถของแต่งมีให้
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของคันนี้ ส่วนของคันอื่นนะครับรถสูงสุดนะครับ ถ้า Himalayan ตัวเก่าอยู่ที่ฟรีดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตีไปสองหมื่นสี่พัน
อืม
รองลงมาก็จะเป็นถ้าเป็นพวกสามห้าศูนย์ก็มีส่วนลดสูงสุด หกพัน บาท
ครับผม
นะครับของคลาสสิกถ้าเป็นหกห้าศูนย์ จี ที ก็จะมีส่วนลด หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับมีอะไรก็แวะเวียนกันเข้ามาได้
ครับ อ่าสมมุติถ้าลูกค้าสนใจนี่ติดต่อทางไหนได้บ้างพี่
ติดต่อผมได้เลยครับผมซันนะครับอยู่เอ่อ Royal Enfield วัชรพลนะครับหรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ ห้า สอง ห้า แปด โทรมาได้เลยนะครับทักไลน์ทักเฟซมาก็ได้
ครับผม
นะครับเฟซบุ๊ก บริษัทได้เลยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไป test drive กันครับ สัมผัสแรกของการขับขี่ เอ๊ะ อ่าสตาร์ทแบบนี้ครับ สัมผัสแรกก็คือ รถมีความคล่องตัวสูงครับ อ่าเกียร์เข้าง่ายเลยครับ ความรู้สึกการขับขี่คือ เหมือนเราขับรถแบบว่า คัน เล็กๆให้ความรู้สึกกระชับคล่องแคล่วฮะ อ่า feeling การขับขี่ก็คือขี่ง่ายครับเป็นรถที่ขี่ง่าย น้ำหนักเบา ไปครับ ขี่ง่ายน้ำหนักเบา เดี๋ยวเราลอง ใช้ความเร็วนะครับ อ่าเฮ้ยเบรกดี เบรกดีเลยครับ เบรก เบรกหน้าหลังดีงาม เกียร์คลัตช์นิ่มครับ การเข้าโค้งเฮ้ย ขี่ดีเลย เจ็ด แปดได้ ทำความเร็วได้ถือว่าสุดยอดครับคันนี้ เฮ้ย ขี่สนุกครับ เข้าโค้งง่าย ทำความเร็วได้ประมาณหนึ่งครับ อ้าวทางตันเนี่ย <laughs> เฮ้ยรถรถไม่หนักเลยครับ การลีนโค้งการขับขี่ ของรถคันนี้ ถือว่า เป็นรถที่ขับง่าย แบบ ไม่ต้องใช้พื้นฐานการแทบไม่ต้องใช้พื้นฐานการขับรถบิ๊กไบค์เลยครับสำหรับเจ้าคันนี้ เพราะมันเป็นรถคันเล็กน้ำหนักเบา อ่าสายเหมาะกับชาวเอเชียครับเดี๋ยวลองขับยืนขับขี่ อ่าโอ้โหยืนขับขี่กระชับมากครับ ถือว่าตอบโจทย์คนเอเชียเลยครับ เจ้า Himalayan ตัวนี้ ยืนขับขี่ อย่าเราลองกระแทกคันเร่ง กระแทกคันเร่งก็ได้อยู่ครับ เป็นรถที่ขี่ง่ายคันหนึ่งนะครับ น้ำหนักเบา เกียร์ ช่วงลงช่วงล่างดีหมดเลยครับ feeling ของเจ้าคันนี้ ลองจำเนื้อดู อ่า suspension ถือว่าใช้ได้ครับ อ่า แจ๋วครับ ช่วงล่าง มีความนุ่มนวลระดับหนึ่งเลย กับช่วงล่างรถคันนี้ แล้วเหมือนจะ adjust ได้ด้วยครับให้เหมาะกับน้ำหนักผู้ขับขี่ อ่า ไปครับ เดี๋ยวเราลองซัดดูครับว่า จะ อ่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ย จะได้ทำความเร็วได้ประมาณนะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งครับ อ่าเกียร์สองไป ลองเข้าโค้งดูโอ้ใช้ได้ครับ เป็นรถที่ขี่ง่ายเลย ทำความเร็วได้ดีเลยครับบิดตามมือครับ เฮ้ย ถือว่าเป็นรถที่แบบว่า คือแบบว่าเขาไม่เป่าเหมือนรุ่นเก่าๆเลยครับ อ่าเบรก ช่วงลงช่วงล่างดีเลย engine brake ใช้ได้ แล้ว อ่าอีกอย่างครับ ความสั่นของเครื่องไม่รู้สึกเลยครับ รถสูบเดียว รถสูบเดียวนี่แทบ รถสูบเดียวสูบโตไม่รู้สึกถึงการสั่นของเครื่องเลยครับ ถือว่าใช้ได้ครับกับเจ้าตัวนี้ Himalayan สี่ห้าศูนย์ครับ ครับผม อ่าเดี๋ยวลอง เกียร์หนึ่ง บิดกระแทก โอ้ อ่า ใช้ได้เลย เกียร์หนึ่งสองสามสี่ อ่าเป็นรถที่แบบว่า เราลืมภาพจำเก่าๆของ Himalayan ของ Royal Enfield ได้เลยครับเพราะ การสั่นของเครื่องหรือว่าคลัตช์แข็งเกียร์แข็งอะไรเงี้ยไม่มีเลยครับ ช่วงล่างดี ไม่รู้สึกถึงความกระด้างครับขี่ทางไกลไม่เหนื่อยแน่นอนครับ กับเจ้าตัวนี้ครับ Himalayan สี่ห้าศูนย์ ตัวใหม่ แล้วเออเรื่องความร้อนยังไม่รู้สึกถึงความร้อนของเครื่องครับ ตอนขี่มา เป็นรถที่ขี่ง่ายขี่สบายคล่องแคล่วครับ ถือว่าตอบโจทย์กับ คนเอเชียอย่างเรามากครับ เจ้าตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นน้ำหนัก เอ้ย เป็นรถที่น้ำหนักเบาถอยได้เลยครับ นี่ แจ๋ว โคตรสุดยอด
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อ่า feeling หลังจากการขับขี่เมื่อกี้ครับ คือแบบว่า เป็นรถที่ขี่ง่าย ขี่ดี เบากระชับ แล้วก็ เกียร์ช่วงล่างคือดีทุกอย่างเลยครับ กับคันนี้ ลืมภาพจำ Royal Enfield ยุคเก่าได้เลยครับ อันนี้คือ Royal Enfield ยุคใหม่ แห่งศักราชใหม่ครับ เจ้า Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ครับ แม้จะเครื่องยนต์ สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย แต่ความแรงที่เขาให้มาเนี่ยแรงจริง เปิดเปิดเป็นมาเปิดเป็นมาเลยครับคันนี้ แล้วก็เรื่องระบบเบรก ผมลองเบรกในความเร็วสูงๆเนี่ยเอาอยู่แล้ว ไม่รู้สึกถึงแบบว่ากระชากหรือว่าแบบหัวทิ่มเลยครับ เพราะเขาให้โช้คมาดีมากครับ เป็นโช้ค upside down หน้าหลังแล้วก็ adjust ได้ด้วยครับ ของเจ้าตัวนี้ โช้คดีช่วงล่างดี เบรกดี รวมๆคือ ให้เทคโนโลยีมาดีมาก แล้วก็เรื่องความร้อนเนี่ย เมื่อกี้ไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยครับ เพราะเขามีหม้อน้ำมาเรื่องความร้อนนี่ตัดออกเลยครับ กับเจ้าตัวนี้ อ่า รวมๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามคนที่เคยใช้ Himalayan ตัวเก่า แล้วก็ Royal Enfield สองรุ่นเลยครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ ขี่ขี่เมื่อกี้
ความรู้สึกแรกเลยครับก็คือ
อ่า
นุ่มนวล นุ่มเลย
นุ่มเลยนะ
โช้คหน้าที่เขาให้มาเป็นโชว่าครับก็ ค่อนข้างดีแล้วเป็น upside down ด้วยคือดีกว่า เอ่อ gen แรกเลยของ Himalayan gen แรกมากๆครับแล้วก็
แบบว่าแตกต่างกันเลยนะฟ้ากับเหว
โอ้แตกต่าง เยอะเลยเพราะว่าตัวแรกอ่ะอัตราเร่งตอนช่วงแรกอ่ะพอรอบปลายมันจะสั่นนิดนึง
อ่า
มันจะมีความสั่นแบบสั่นแบบขึ้นมาถึงมือเลยนะแต่พอเป็นตัวเนี้ยมันนิ่งกว่า
อ๋อ เออ ไม่สะท้านเลยนะ
ไม่สะท้านเลยครับแล้วก็ อัต อัตเอ่ออัตราเร่งต่อรอบเขาอะก็คือค่อนข้างที่จะให้มาดีด้วย
อืม
แล้วผมว่า control ดีกว่าตัวเก่า
คือน้ำหนัก balance
ใช่ดีดีกว่าครับได้ทั้งโช้คหน้าโช้คหลังคือเขาให้มาดีแล้วอะแล้วก็
อืม
คือโดยรวมคือผ่าน
ขาด
รุ่นนี้ใช่
ขาด
ใครที่หาอยู่ก็
แนะนำ
แนะนำครับแนะนำใช่ครับใช่ผมว่าผมว่าคุ้ม
กับราคาเท่านี้เลยใช่ไหมครับ คือ คือถ้าเรื่องราคานี้ถือว่าคุ้มไหม
ผมว่าคุ้มนะ
นะ
เอาจริงนะว่าคุ้มนะใครจะว่าว่ามัน
คือเพราะมันมันเอาไปเปรียบเทียบกับค่ายอื่นไม่ได้มันคนละ feeling กันเลย
ใช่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 ครับ ด้วยขนาดด้วยเขาเรียกอะไรอะสเปคของรถแล้วก็ด้วยแบบ ซีรีส์ของมันอะ
อ่า
ถ้าให้ไปเทียบกับแบรนด์อื่นอะผมว่าแบบ
คน
มันมันเทียบไม่ได้ใช่มันคนละ
คนละ feel
feel กันครับ
ครับผม
ใช่ครับก็โดยรวมก็ถือว่าดี
อ่าเดี๋ยวถามคนที่กำลังจะออก
ดีเลย
Royal Enfield ครับ อ่ะเอาเอาเอาไมค์ให้มา แต่อ่ะเป็นไงบ้างครับ คุณแคมป์
ก็ ตอนตอนก่อนที่ผมจะออกคันที่ผมขี่อยู่เนี่ย คันนี้คือรถที่ผมเล็งไว้เลยครับ
อ่า
แต่เนื่องจากที่ ต้นปีตอนนั้นอะต้นปีที่แล้วอะ มันยังไม่เข้ามาครับ ผมก็เลยตัดสินใจไป เลือก Kawasaki KLR ก่อน ซึ่งพอในวันนี้ได้มาจับตัวจริงได้มาลองขี่ โอ้โห บอกได้เลยว่าถ้าตอนนั้นน่ะ เข้าไทยมาเร็วอ่ะ เสร็จผมแน่ครับ เพราะว่า เมื่อกี้ผมลองไปขี่ดูแล้ว อัตราเร่งนี่ให้มาจัดๆเลย สามารถแซงเร่งปุ๊บแซง คือ
อ่ะถ้าเทียบเทียบกับหกห้าศูนย์คุณนะเป็นไง
นอก เอ่อ ผมว่าอัตราเร่งคันนี้มาไวกว่า
จิตจานเลยอะ
แล้ว แล้วระบบเบรกที่เขาให้มาเนี่ย คือเอาง่ายๆว่ามันทำให้เราชัวร์ครับ คือสามารถ control ความเร็ว ความเร็วในการแซง แล้วก็สามารถจะหยุดรถ ในทุกจังหวะอย่างเงี้ย คือมันชัวร์กว่า มันดูปลอดภัยมากเลยครับ และด้วยขนาดสรีระรถที่มัน มันเล็ก
อ่ากระชับยืนง่ายนะ
มันเข้ากับมันเข้ากับสรีระเรามาก คนไทยเนี่ยคือแบบ มันไม่ได้ดูเทอะทะ และด้วยอัตราเร่งประกอบกับระบบเบรกทุกอย่างที่ให้มารถคันนี้ลงตัวมากครับ ทำให้ผมคิดเลยว่า
ยังไง
ยังไงดีนะ
เออ
ยังไงดีนะ
รวมๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Himalayan สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้ครับ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ ไปแล้วครับ วู้